เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ ปรากฏว่า จี พี เอส พาไปหลง <laughs> น้องก็ต้องมารับ
ของครับผม เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยคันนี้ก็สวยแล้วนะ เออคลาสสิกด้วยอ่ะ
ใครไม่เอาก็พลาดแค่นั้นแหละค่ะ
ไม่เอาคลิปนี้ถือว่าพลาดนะทะเบียนสวยด้วย เก้าศูนย์เก้าสี่ด้วย ครับผมผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะครับวันนี้ผมก็อยู่จังหวัดระยองนะครับซึ่งก็เป็นบ้านของผมเองนะวันนี้มีทีเด็ดครับผมผมจะพาไปดูรถมิร่าคันหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นมิร่าตัวนอกนะฮะเดี๋ยวพาไปดูว่าจะเด็ดขนาดไหนสำหรับมาระยองในครั้งนี้นะครับแต่วันนี้ผมก็เอาหนูแดงเป็นเป็นการไปดูรถในครั้งนี้นะฮะต้องเอามิร่าไปท่านใดที่สนใจมองหาอะไหล่รถมิร่านะฮะอันนี้ผมมีอะไหล่ไม่ได้ผมไม่ใช่พ่อค้านะเป็นอะไหล่ที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแม็กไดฮัตสุตัวนี้พิเศษคือ ที อาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะชุดนี้ผมขายอยู่ หมื่นสองพัน นะพร้อมยางยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยไม่ถึงปีนะฮะ
อือหือเปลี่ยนใส่ยังไม่ถึงเดือนเลยอย่าพูดว่าไม่ถึงปีเหอะ
ใช่ใช่ เอาจริงๆอ่ะมันอยู่ใน L ห้าร้อย ที่ผมขายไปนะ
อ่า
ทีนี้เจ้าของเขาไม่เอาแม็ก
อ่า
ผมก็เลยถอดออกไปนะครับแล้วก็มีแม็กอีกชุดหนึ่งชุดนี้ขายอยู่ แปดพันห้าร้อย แม็กสิบสามนะตัวนั้นสามตัวนี้สิบสองอันนี้สิบสองอ่ะใส่ได้เลยมิร่าใส่ได้เลยนะฮะตรงรุ่นไม่มีอะไรช่วงนี้ก็ขายของไปก่อน <laughs>
ราคาก็ตามนี้นะไม่ต้องต่อรองอะไรนะอย่างที่บอกว่าสโลแกนพี่ท็อปขายขาดทุนเราไม่ขายนะครับ
อ่าครับผม อันนี้อันนี้ผมก็
เสมอทุนอ่ะ
อ่าเสมอทุนผมขายให้แบ่งๆกันใช้ไปนะครับแล้วก็มีพวกอยู่ข้างในข้างในก็จะเป็นอะไหล่รถมิร่าอย่างเดียวเลยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของของผมเองมีแต่ของมิร่านะฮะตัวนี้เป็นประตูข้าง
อ่า
แอล เจ็ดสิบ นะฮะในตำนานตัวนี้หายากนะวันนี้อันนี้ผมเก็บไว้ทำหนูแดงนะไม่ได้ขายนะส่วนพวกนี้ก็คอนโซลคอนโซลดำของ แอล ห้าร้อย ซึ่งทุกวันนี้ราคาไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะไม่ได้ติดตามราคานะคอนโซลดำกระจังหน้า แอล สองร้อย ตัวนี้ขายอยู่นะ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย นะตัวนี้ตัวนี้ของกระจังของเจ็ดสิบนะครับผม เจ็ดสิบเนี่ยเป็นของแรจะอยู่อย่างนี้นะอันนี้
หยิบค่อยๆหน่อยหยิบค่อยๆหน่อย
อันนี้เอาไว้ทำหนูดำนะครับผม ส่วนเบาะข้างในเป็นพาโก้อ่าพาโก้อันนี้ของแรเก็บไว้
ไม่ขายดีกว่า
ไม่ขายนะฮะไม่ขายไฟหน้าไฟหน้าเจ็ดสิบชานะฮะนี่ไฟหน้าเจ็ดสิบชาคู่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ
เอาละ
สามพันห้าร้อยนะ
อันนี้ก็ไม่ขายเอาแล้วไอ้ชุดชุดหน้า
อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ขาย
L สองร้อยอยู่ไหน
ชุดหน้า แอล สองร้อย อยู่ด้านหลังบ้านนะฮะ
อ๋อ
ก็อันนี้อ่าอันชุดนี้ขายชุดนี้ขายเนี่ยใครอยากได้คาบู คาบูสภาพกิฟแล้วก็ฝาสูบของเครื่อง อี เอฟ นะฮะ อี เอฟ อาร์ แอล ตัวไม่เทอร์โบนะครับแล้วก็มีกล่องมาให้ด้วยนะตัวนี้ชุดนี้ผมขายอยู่ สามพันห้าร้อย นะใครจะเอาให้ไปเลยพร้อมฝานะครับดูคลิปแล้วก็รีบโทรมาถ้าอยากได้นะอันนี้สภาพกิฟเลยรถไม่ได้เป็นอะไร
แต่แต่ว่า
คาบูสมบูรณ์แท้จากโรงงาน
แต่ว่าเราจะอยู่ระยองให้ทันได้ซื้อหรือเปล่านะเนี่ย
อ่า นะฮะ
อ่าแต่ถ้าใครไม่รีบก็ทักมาเรามาระยองอีกทีนึงก็ค่อยนัดรับอะไรอย่างนี้ก็ได้
วัน ใช่ วันนี้วันที่เจ็ดใช่ไหมวันที่เจ็ดเดี๋ยวผมไปถ่ายทำตอนนี้ก็ประมาณสิบห้าในบ่ายสามเสร็จก็สี่ห้าโมงลงคลิปสองทุ่มนะ
ใช่ อ่า
อ่ะประมาณนี้นะครับผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูรถกันครับผมใครที่อยากได้รถต้องดูให้จบนะคลิปนี้คือเป็นคนที่รู้จักผมด้วยเป็นน้องน้องที่เล่นมิร่ามาด้วยกันด้วยเขาทำรถมิร่าอยู่แล้วนะ
อ่าการันตีว่าอ่ารถพร้อมใช้แน่นอน
ได้ไปคือพร้อมใช้ ใช่อีกอย่างหนึ่งเป็นตัวนอกนะครับผม
อ่า
เดี๋ยวรายละเอียดตัวนอกเดี๋ยวไปคุยกันหน้ารถนะครับ
อ่าไป
โอเค
พิกัดอยู่ที่ไหนไม่รู้เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวผมบอก
<laughs>
ไปไปถึงเพราะผมก็ไม่เคยไปบ้านน้องนะ
โอเคไป เป็นไงขนาดจอดนิ่งอยู่นานนะ
จอดนิ่งไม่ได้ขี่เลยนะ
อ่าไป โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยใจเย็น
แดงก็ยังจะพุ่งอย่างเดียวเลย
ใจเย็น ไปตัดหน้ามอไซค์ไปเลย มอไซค์ช้า นี่ไป โอ้โห แอดมินปิดประตูไม่แน่นซะหน่อยงานเข้าแล้วเรา เดี๋ยว เดี๋ยวกลัว พี่ท็อปเวียงตก
ต้องออกออกกำลังกายมาหน่อย
นี่แผ่วแล้วนะเพราะว่าไฟแดงละ <laughs> ช่วงรถจอแจแล้วนะครับ
ไม่ได้ขี่นานก็ได้อยู่คันนี้ แรงเหมือนเดิมอ่ะ
ได้เลยแหละได้เลยแหละ
อืมแรงเหมือนเดิมเลย
คิดคิดแล้วอยากเอากลับกรุงเทพอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่มีที่จอดอ่ะนี่
<laughs> โอ้ย แต่ว่าสงสารน้องเดี๋ยวน้องร้อน เนาะ
อืม
กลับมาระยองทีค่อยมาขี่ออกกำลังกายแล้วกัน
จอด
ใครขับมิร่าอยู่ระยองก็เม้นมาใต้คลิปนี้ได้เนาะ
ครับผมเม้นได้นะครับ
อ่า
นะ เจอกันก็บีบแตรทักทายกันได้ครับผม
บีบแต่ทักทายนะอย่าบีบแต่ไล่นะ
เออ อย่าดันก็พอ
<laughs> อย่าดันนะ
เออ
น้องคันเล็ก อ่ะ
สวัสดีครับผมผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะฮะวันนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดระยองนะฮะอันนี้ก็เป็นน้องที่เล่นมิร่ามาด้วยกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมานำเสนอเป็นมิร่าตัวนอกนะครับผมเดี๋ยวตัวนอกยังไงรุ่นไหนยังไงก็ให้ครีมเป็นคนอธิบายแล้วกันนะฮะโอเค
อ่ะ
สวัสดีครับผมอันนี้เป็นรุ่น แอล ห้าร้อย Classic นะครับเออเป็นเขียวเขียวคลาสสิกนะครับเพิ่งทำสีมาใหม่ด้วยครับ
โห
ทำสีมาใหม่ถึงเดือนยัง
โอ้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ
โอ้
<laughs> เพิ่ง
แอล ห้าร้อย Classic มันก็จะมีแตกต่างกับ แอล ห้าร้อย ธรรมดาก็คือไฟไฟหน้ากับไฟหลังใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับแล้วได้เป็นฝาจมูกด้วย
อันนี้ไง
ใช่
อ๋อ ชุดนี้เลยนะ
ครับผม
ครับ
นี่
คือมิร่าตัวนอกเนี่ยเขาเขาดูกันยังไงคิมเดี๋ยวให้ความรู้กับ เอฟ ซี ทางบ้านนิดนึง
มิร่าตัวนอกก็จะดูที่ตัวถังเลยครับเลขตัวถังของรถนะครับก็จะขึ้นต้นด้วย
อ่า
แอล ห้าร้อย ตามรุ่นเลยนะครับ
อ่า แอล ห้าร้อย ตามรุ่น
ครับ
อ่า
ไม่ใช่ห้าร้อยแปดสิบนะ
ไม่ใช่นะ <laughs> ถ้าขึ้นที่แปดสิบนี่ไม่แท้นะครับ
ห้าร้อยแปดสิบก็ไม่เอานะ
ไม่เอาไม่พูด
เออ
ไม่เอาไม่พูด อ่าล้อแม็กอันนี้ขอบเท่าไหร่
อ่า
ขอบสิบสามครับ
สิบสาม
ขอบสิบสามด้วย
เป็นตรงรุ่นไดฮัตสุเลยครับยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนครับ
ตรง แบบ
อือหือ
นะฮะ สีสวยครับผมไฟหน้าคลาสสิกตรงตามสเปคแม่บ้านเลยนะครับผม นะไฟหน้าตากลมนี้หายากนะชุดหนึ่งชุดเท่าไหร่คิมทุกวันนี้
ก็มีสองหมื่นห้าครับ
โหอยู่หรือ
โอ้โห ชุดหน้านะชุดหน้าเฉพาะชุดหน้านะ
<laughs> ทั้งทั้งชุดอะ ผมซื้อพาร์ทประมาณสองหมื่นห้า
ใช่ไง เห็นพี่ท็อปไปเล็งๆอยู่มันแพงแพงอยู่นะ
โอเค ใครจะเล่นตัวนอกนะครับผมตัวนอก แอล ห้าร้อย หรือ แอล สองร้อย อะไรก็ช่างอ่ะมันต้องเป็นสามประตูนะ
อ่ะ
ตามตามตำรานะตัวนอกสามประตูไปเลยนะฮะ
นี่อ่ะ
ส่วนด้านท้ายนะครับมาดูฝั่งด้านด้านท้าย คลาสสิกใครที่ซื้อไปไม่ชอบ ไฟท้ายตัวนี้ก็สามารถเป็นไฟเปลี่ยนเป็นตัวธรรมดาได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แต่มันก็เข้าเซตกันอยู่แล้วนะ
แต่ตัวนี้มันสวยอยู่แล้วครับมัน
อ่ามันเข้าเซต
ใช่ใช่
ของมันเลย
กันอยู่
แล้วแต่คนชอบไง
อ่า
ห้าร้อยมีสองหน้าไง
ใช่ไปเปลี่ยนได้สามารถเปลี่ยนหน้าได้เลย
เปลี่ยนได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวราคาค่อยบอกพาชมรถก่อน
เดี๋ยวดูภายในกันดีกว่าครับผม
อ้าว
เอาล็อก
ล็อกล็อกล็อกทำไม
รถล็อก ใครที่หา แอล ห้าร้อย ตัวนอกนะครับผม
รีบให้ไว
รีบเลยนะฮะ
รีบให้ไว
หายากนะผมบอกได้เลยนะ ชั่วโมงนี้ภายในครบๆเลยครับผมตัวนี้
อือหื ม
นะฮะระบบ wiring ทุกอย่างครบหมดเลย
มีจอด้วยใช่ไหม
เป็นจอครับ Pioneer ใช้ได้ทุกระบบครับ มีกล้องหน้าด้วย
โอ้มีกล้องหน้าด้วยล้ำไปอีก
นะ
ดู
อ่ะเผื่อ เอฟ ซี ทางบ้านใจร้อนราคาเลยคิมบอกราคาเลย
อุ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิพาดูเครื่องก่อนใจเย็น <laughs> ใจเย็นอย่าออโต้นะอย่าออโต้เดี๋ยวพาชมก่อน
อ่าปล่อยได้ผมให้ผ่านเลยอ่ะคนที่ได้ไปไม่ต้องทำอะไรนะฮะ
อ่า
แอร์หนาวมาก
แอร์หนาวนะ
เออเอเย็นชุบ
ต้องใส่เสื้อไหมพรมแล้วไง
<laughs>
ไป
เครื่องเป็นตัวไหนคิม
เป็น อี เอฟ แซด แอล ครับ
โอเคเครื่องยนต์นะฮะ มันก็เหมือนกันกับ แอล ห้าร้อย ของพี่เลยนี่เครื่องตัวนี้
ครับ อี เอฟ แซด แอล
ใช่ทนมากประหยัดด้วย
เออ ประหยัดด้วย
นะ
<laughs> อันนี้เคยวิ่งไปไกลถึงไหนคิม
เออนนทบุรีครับ
โอ้
โอ้
ก็ไล่ไล่ยาวไปกลับชลบุรีประมาณ สามสี่ รอบแล้วครับ ก็ปกติไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเครื่องตัวนี้นะฮะ
นี่
ครับ
ใครอยากหารถจบๆ
นี่เลขเลขตัวถัง
นะครับเดี๋ยวมาดูเลขตัวถังกันครับ
นี่อ่ะ
ถ้ารถแท้นะครับ
ผม
มันจะขึ้นตามรุ่นเลยครับ
อ่า
นี่อ่านี่นะนี่นะให้ดูกันแล้วนะอ่า
นะแอลห้าร้อย นะ ไม่ใช่แปดสิบนะ
<laughs> ถ้าแปดสิบไม่ตรง
<laughs>
อ่าดูเล่มแล้วก็ดูตัวถังรถนะครับผม
ครับ
โอเคประกอบกันเนาะ
แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะถ้าตัวนอก
นี่ถ้าใครช้าประมาณครึ่งชั่วโมงนี่คาดว่าจะไม่ทันนะนี่
นี่ฮะเท่าที่ผมดูรถคันนี้คนที่ได้ไปก็อาจจะจ่ายตังค์อย่างเดียวขับขี่ได้เลยนะฮะ
อ่ะ
ใช่ครับ
เติมมันด้วย
น้ำมันเติมอยู่แล้วไม่เติมก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว
เออเติมมันด้วยเติมมันด้วยไปเทสไหมพี่ท็อป
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขับลองเทสดูแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะ
โอเค
อ่ะ ไปพี่ไหม
ฮะพี่ไปกันเนี่ย
อ่าไป
เจ๊ไปดิ
ไม่ไปเหรอ
ไม่ไป
ไม่ได้ไปอู่ไม่ใช่เหรอลูก เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายก่อนก็ได้
เออเทสก่อน
อ่ะ
หลงหรือเปล่าจะหลงปะ พอลั่นอีก บอกเงียบเหยียบลั่น
ครับผมสำหรับการขับขี่ของรถคันนี้นะฮะคือพวงมาลัยนิ่มมากนะฮะพวงมาลัยนิ่มแล้วเครื่องยนต์ตอบสนองดีมากครับผม หลังจากที่ผมได้ลองขับขี่ดูนะนะครับในรหัสของ อี เอฟ แซด แอล นะฮะช่วงล่างนิ่มนวลเลยทีเดียวนะฮะสมที่เป็นรถตัวนอกแท้นะครับผม สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่รถในตระกูลมิร่าตัวนอกนะครับผมก็คันนี้ผมรับรองได้เลยไม่ผิดหวังนะฮะสำหรับราคาก็เดี๋ยวหลังจากที่ดูผมขับเสร็จสิ้นก็เดี๋ยวมาสอบถามกันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่วันนี้ผมก็ขับลองโค้งลองอะไรดูนะครับผม ช่วงเพลาไม่มีเสียงดังนะ ก็ขับขี่ผมก็เป็นคนที่ชอบมิร่านะ ยิ่งเจอขับนิ่มๆอย่างเงี้ย ผมยิ่ง ยิ่งชอบเลย เพราะว่ามันหายากรถที่จะได้มาสภาพนี้ หนึ่งเลยสี สองเครื่องยนต์ สามภายในนะฮะ ทุกอย่างมัน มันพร้อมแล้วนะฮะ อยู่ที่ว่าคุณจะชอบจะงบถึงหรือเปล่า ส่วนท่านไหนที่งบมีงบถึงก็จัดได้เลยครับผม คันนี้ไม่ผิดหวังขอแนะนำเลยนะครับ อ่า หลายคนคงสงสัยว่ามิร่าตัวนอกกับตัวไทยต่างกันยังไงนะ ก็เดี๋ยวให้ไปดูในคลิปที่ผมเคยทำไว้นะ ก็ประมาณนี้สำหรับ L ห้าร้อย นะครับ คันนี้ผมก็ได้ทดลองขับเลย ถือว่าขับขี่นิ่มนวลผ่านเลย ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ที่จะมาซื้อ สำหรับผมก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่แนะนำให้ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยน้องเขาก็รู้จักกันกับผม สองก็เล่นมิร่ามานานนะครับ ก็รู้จุดอ่อนจุดแข็งของมิร่า ตรงไหนซ่อมจบ ตรงไหนไม่จบเขาจะรู้ดีมากเลย ที่เหลือก็ลองลองโทรสอบถามกันดูแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไอ้ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เสียงมันหายนะครับผม ผมก็เลยต้องมาพูดบรรยายไปนะครับ แต่การรีวิวในครั้งนี้ของผมตรงไปตรงมาอยู่แล้ว รถดีบอกว่าดี รถไม่ดีบอกว่าไม่ดี เพราะว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในการซื้อขายรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนๆก็ช่างที่ผมเคยลงไป คือไม่มีค่าใช้จ่ายในการจ้างผมไปรีวิว อันนี้ผมไปรีวิวในฐานะคนรู้จักในฐานะ เอฟ ซี นะครับ ผมไม่ได้หวังอะไรมากมาย ผมแค่หวังให้คนมาเล่นมิร่ากันแค่นั้นเองนะ อ่า ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ หลายๆคนมา บางคนทำคลิปไปทำไมไปรีวิวทำไมเติมน้ำมันไปทำไม อันนี้มันผมบอกได้เลยว่ามันความชอบล้วนๆครับ แค่อยากนำเสนอว่ารถยี่ห้อนี้เป็นรถที่น่าใช้งานนะครับ โอเค
อ่ะ
อ่าสำหรับคันนี้คิมราคาเท่าไหร่
สองแสนห้าหมื่นห้าพันครับ
สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผม ส่วนเบอร์โทรการติดต่อต่อรองอะไรกันก็ให้น้องคุยกับน้องได้เลยนะครับ
ครับผม
อ่าผมแค่มานำเสนอแค่นั้นพอ
พร้อมโอน พร้อมโอนเนาะภาษี
พร้อมโอนครับภาษีเต็ม
ครบ
ภาษีเต็ม
โอเค
นะสำหรับราคานี้ตัวนอกผมว่าไม่แพงนะครับ สำหรับตัวผมนะ ใครที่หาอยู่แล้วมันเป็นของแรนะ นับวันยิ่งจะหายากไปข้างหน้านะครับผม
ใช่แล้วที่สำคัญคือสี
ซื้อวันนี้สองแสนวันข้างหน้า
สีใหม่
ก็ปาเข้าไปสามนะ
สีใหม่ด้วยนะที่สำคัญอ่ะ นี่
รถไม่ต้องเก็บแล้วนะครับผมไปใช้งานได้เลยนะ ผมการันตีให้เลยคันนี้นะฮะ
อ่า
ให้ไวเลยนะฮะ
ให้ไวนะ ให้ไวนะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอขอบคุณน้องคิมมากนะครับผมที่ให้เรารีวิวรถที่บ้านนะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวน้องต้องพาเราไปอู่ต่อในคลิปถัดไปเนาะ
อ่า อ่า ครับผมสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมิร่าพาตะลุยให้ผมด้วยนะครับนะฮะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยว
เพราะว่ามันสำคัญยังไง พี่ท็อป
เพราะว่าเวลาผมลงคลิปเนี่ย อย่างสมมติว่าผมไปรีวิวปุ๊บ มันจะเด้งเลย ถ้าคุณกดกระดิ่งไว้นะฮะ แล้วคุณจะไม่พลาดรถดีๆ ของทางช่องเราที่เรานำเสนอให้นะครับผม อ่า แล้วอีกอย่างเป็นรถไม่ได้ผ่านพ่อค้า เป็นรถที่ผมไปรีวิวคนใช้งานจริงนะครับ
อ่าคนที่เขาอยากเปลี่ยนรุ่นอยาก
ใช่
เปลี่ยนสเต็ปอะไรประมาณนี้เขาก็ขายออกเพื่อไปซื้อคันใหม่อะไร
อ่า ครับ กดไลค์ผมด้วยนะ เออ แล้วก็กดติด
<laughs>
ติดตามด้วยนะครับผม
กดทุกสิ่งอย่าง
ใช่ อีกอย่างหนึ่งคอมเมนต์ครับผม คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ
อ่านี่เราก็ขอบคุณ
เห็นไหม เจออีกแล้วครับผม มิร่า
อ่าขอบคุณ เอฟ ซี และกันไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอ่าไปเลย
อ้าว ชิลเลย นั่งชิลเลย มิร่า เมื่อก่อนนะระยองอ่ะ มันเป็นดินแดนของรถมิร่าเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็ยังเป็นดินแดนอยู่
ใช่ คนเล่นเยอะอยู่ระยองนะ
อ่า ใช่แต่บางคนเขาก็แบบว่า ไม่ไม่ออกตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยซุ่ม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 
ใช่ ซูมอยู่ ซูมดูอยู่
ซุ่มดูอยู่นะรู้ยัง อ่า บรรยากาศดีนะระยอง
ใช่ บรรยากาศโอเคเลยอ่ะ มันน่ามานั่งชิลมากเลย
งั้นเราสองคนก็ขอตัวไปหาข้าวกินก่อนนะคะ
อ่า ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ